สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจำนวน สองร้อย บาทนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะทำการถอนเงินเข้าที่บัญชี TrueMoney Wallet ให้ดูนั่นเองนะครับใครสนใจที่อยากจะมีรายได้เสริมฟรี TrueMoney Wallet ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับใครสนใจอยากมีรายได้เสริมฟรีก็ไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของขั้นตอนและก็วิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันเลยนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะทำการถอนเงินให้ดูด้วยนั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store ทำการดาวน์โหลดตามชื่อด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมแอปนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีนะสำหรับแอปที่ผมจะมาอัปเดตแล้วก็ทำการถอนเงินให้ดูวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า HappyWiFi ตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ให้เราทำการดาวน์โหลดโดยการพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับวิธีการสมัครนะครับผมสามารถดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับผมมีคลิปวิธีการสมัครไว้ให้แล้วนะครับสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เรามากดที่เมนูด้านล่างนะครับเมนูที่สี่ตรงนี้เลยแล้วก็กดมาที่กรอกรหัสเชิญในการกรอกรหัสเชิญตรงนี้เนี่ยใส่ ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนได้เลยนะครับถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยเนาะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็สามารถถอนเงินได้นะครับแต่ถ้าเรายังไม่มีรหัสโค้ดของใครเลยเนี่ยดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดมาให้ก็ฝากรหัสโค้ดไว้ด้วยจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกหรือว่าความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยนะต่อมานะครับวิธีการถอนเงินนะครับก็กดมาที่ด้านบนนะครับตรงคะแนนของเรากดเข้ามาเลยในการถอนเงินเนี่ยมี TrueMoney Wallet PayPal แล้วก็การเติมเงินโทรศัพท์มือถือนะครับในการถอนเงินเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่สิบบาทนะครับผมถอนเงินขั้นต่ำเลยนะ ห้าหมื่น เหรียญทองแล้วก็หนึ่งร้อยเพชรนะครับถอนเงินได้สูงสุดถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทเลยนะครับผมจะทำการถอนเงินอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับกดเลือกรายการแล้วก็กดถอนเงินตอนนี้จากนั้นนะครับผมก็ให้เรานะครับใส่หมายเลขบัญชี TrueMoney Wallet ลงไปตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะการถอนเงินโดยเร็วที่สุดนะครับผมจะทำการตรวจสอบ หนึ่งถึงเจ็ด วันทำการโดยประมาณนะครับไม่เกินเจ็ดวันเงินเข้าแน่นอนกดยืนยันได้เลยโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามากดที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับแล้วก็กดมาที่บันทึกการถอนเงินนะครับในการถอนเงินเนี่ยเป็นครั้งล่าสุดที่ผมทำการถอนเนาะจำนวนสองร้อยบาทนะครับในวันที่สองเดือนแปดนะครับเวลาก็ สิบหกนาฬิกาสิบหกนาทีนั่นเองนะครับตัวนี้ทำเงินฟรีนั่นเองนะครับต่อมาเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินจากแอปนี้กันเลยนะครับก็ให้เราดูที่เมนูหน้าหลักนะครับตรงนี้จะเป็นช่องทางในการรับคะแนนเหรียญทองนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะมีการรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้เลยนะครับเราสามารถกดรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้ได้เลยแล้วก็จะมีการทำภารกิจตรงนี้นะครับผมทั้งหมดสี่เมนูเลยนะครับก็จะมีการหมุนวงล้ การรับถุงเงินนะครับแล้วก็การเปิดในส่วนของตลาดเวทมนต์การเล่นบัตรขูดนะครับผมก็สามารถเข้าไปทำตรงนี้ได้เลย ต่อมาก็จะเป็นรางวัลจากการเช็คอินในแต่ละวันนะครับผมตรงนี้เราสามารถกดเช็คอินได้ในแต่ละวันเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งการเช็คอินเนี่ยก็เพื่อนๆสามารถทำแล้วก็รับเหรียญทองเพิ่มเติมได้เลยนะต่อมานะครับในการเล่นเกมหารายได้นะครับเราก็สามารถเข้ามาทำภารกิจในการรับคะแนนเหรียญทองได้เลยเล่นเกมแบบโต้ตอบนะครับวงล้อนะครับเปิดการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็รับรางวัลจากการกรอกรหัสโค้ดนะใครที่ยังไม่ได้กรอกก็สามารถเข้ามากรอกตรงนี้ได้นะครับภารกิจต่างๆตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้ามาทำภารกิจในการรับคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมได้เลยเนาะตรงนี้ไม่ได้จำกัดและก็ไม่ได้บังคับในการรับคะแนนเหรียญทองเพื่อนๆจะทำภารกิจหรือว่าไม่ทำภารกิจก็ได้ถ้าหากว่าอยากมีเหรียญทองเพิ่มเติมเราก็สามารถทำภารกิจตรงนี้ได้เลยเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ที่เราสามารถเชื่อมต่อได้ต้องเป็น Wi-Fi เท่านั้นนะครับไม่ใช่อินเทอร์เน็ตมือถือนะครับผมต้องเป็น Wi-Fi เราจะได้รับคะแนนจาก Wi-Fi ตรงนี้ด้วยนะครับทุกๆยี่สิบนาทีในการเชื่อมต่อนะแล้วก็จะมีระบบของการเชิญเพื่อนนะครับเพื่อนๆสามารถทำภารกิจจากการเชิญเพื่อนตรงนี้ได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการเชิญได้เลยนะวิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะครับทำภารกิจในการรับคะแนนเหรียญทองนะครับหรือว่าการเปิด Wi-Fi เนาะการถอนเงินก็ประมาณนี้นะครับรอเงินเข้าเท่านั้นเลยนะครับถ้าคุณชอบการหารายได้เสริมฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่จะใช้ในการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับแอปนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store ทำการดาวน์โหลดตามชื่อด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมแอปนี้ดาวน์โหลดได้ฟรีนะสำหรับแอปที่ผมจะมาอัปเดตแล้วก็ทำการถอนเงินให้ดูวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า HappyWiFi ตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ให้เราทำการดาวน์โหลดโดยการพิมพ์ชื่อตามนี้ได้เลยนะครับหรือว่าจะกดลิงก์ดาวน์โหลดก็ได้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับผมจะแนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับวิธีการสมัครนะครับผมสามารถดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับผมมีคลิปวิธีการสมัครไว้ให้แล้วนะครับสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เรามากดที่เมนูด้านล่างนะครับเมนูที่สี่ตรงนี้เลยแล้วก็กดมาที่กรอกรหัสเชิญในการกรอกรหัสเชิญตรงนี้เนี่ยใส่ ไอ ดี คำเชิญของเพื่อนได้เลยนะครับถ้ามีของเพื่อนแนะนำให้ใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยเนาะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็สามารถถอนเงินได้นะครับแต่ถ้าเรายังไม่มีรหัสโค้ดของใครเลยเนี่ยดูที่ด้านซ้ายมือนะครับผมจะขึ้นรหัสโค้ดมาให้ก็ฝากรหัสโค้ดไว้ด้วยจะกรอกหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกหรือว่าความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยนะต่อมานะครับวิธีการถอนเงินนะครับก็กดมาที่ด้านบนนะครับตรงคะแนนของเรากดเข้ามาเลยในการถอนเงินเนี่ยมี TrueMoney Wallet PayPal แล้วก็การเติมเงินโทรศัพท์มือถือนะครับในการถอนเงินเริ่มต้นนะครับจะอยู่ที่สิบ บาทนะครับผมถอนเงินขั้นต่ำเลยนะ ห้าหมื่น เหรียญทองแล้วก็หนึ่งร้อยเพชรนะครับถอนเงินได้สูงสุดถึง หนึ่ พันหกร้อย บาทเลยนะครับผมจะทำการถอนเงินอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับกดเลือกรายการแล้วก็กดถอนเงินตอนนี้จากนั้นนะครับผมก็ให้เรานะครับใส่หมายเลขบัญชี TrueMoney Wallet ลงไปตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะการถอนเงินโดยเร็วที่สุดนะครับผมจะทำการตรวจสอบ หนึ่งถึงเจ็ด วันทำการโดยประมาณนะครับไม่เกิน เจ็ด วันเงินเข้าแน่นอนกดยืนยันได้เลยโอเคนะครับผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามากดที่ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับแล้วก็กดมาที่บันทึกการถอนเงินนะครับในการถอนเงินเนี่ยเป็นครั้งล่าสุดที่ผมทำการถอนเนาะจำนวน สองร้อย บาทนะครับในวันที่ สอง เดือน แปด นะครับเวลาก็ สิบหกนาฬิกาสิบหกนาทีนั่นเองนะครับตัวนี้ทำเงินฟรีนั่นเองนะครับต่อมาเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินจากแอปนี้กันเลยนะครับก็ให้เราดูที่เมนูหน้าหลักนะครับตรงนี้จะเป็นช่องทางในการรับคะแนนเหรียญทองนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะมีการรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้เลยนะครับเราสามารถกดรับคะแนนเหรียญทองตรงนี้ได้เลยแล้วก็จะมีการทำภารกิจตรงนี้นะครับผมทั้งหมดสี่เมนูเลยนะครับก็จะมีการหมุนวงล้อการรับถุงเงินนะครับแล้วก็การเปิดในส่วนของตลาดเวทมนต์การเล่นบัตรขูดนะครับผมก็สามารถเข้าไปทำตรงนี้ได้เลยต่อมาก็จะเป็นรางวัลจากการเช็คอินในแต่ละวันนะครับผมตรงนี้เราสามารถกดเช็คอินได้ในแต่ละวันเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งการเช็คอินเนี่ยก็เพื่อนๆสามารถทำแล้วก็รับเหรียญทองเพิ่มเติมได้เลยนะต่อมานะครับในการเล่นเกมหารายได้นะครับเราก็สามารถเข้ามาทำภารกิจในการรับคะแนนเหรียญทองได้เลยเล่นเกมแบบโต้ตอบนะครับวงล้อนะครับเปิดการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็รับรางวัลจากการกรอกรหัสโค้ดนะใครที่ยังไม่ได้กรอกก็สามารถเข้ามากรอกตรงนี้ได้นะครับภารกิจต่างๆตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้ามาทำภารกิจในการรับคะแนนเหรียญทองเพิ่มเติมได้เลยเนาะตรงนี้ไม่ได้จำกัดและก็ไม่ได้บังคับในการรับคะแนนเหรียญทองเพื่อนๆจะทำภารกิจหรือว่าไม่ทำภารกิจก็ได้ถ้าหากว่าอยากมีเหรียญทองเพิ่มเติมเราก็สามารถทำภารกิจตรงนี้ได้เลยเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ที่เราสามารถเชื่อมต่อได้ต้องเป็น Wi-Fi เท่านั้นนะครับไม่ใช่อินเทอร์เน็ตมือถือนะครับผมต้องเป็น Wi-Fi เราจะได้รับคะแนนจาก Wi-Fi ตรงนี้ด้วยนะครับทุกๆ ยี่สิบ นาทีในการเชื่อมต่อนะแล้วก็จะมีระบบของการเชิญเพื่อนนะครับเพื่อนๆสามารถทำภารกิจจากการเชิญเพื่อนตรงนี้ได้เลยทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการเชิญได้เลยนะวิธีการใช้งานก็ไม่ยากนะครับทำภารกิจในการรับคะแนนเหรียญทองนะครับหรือว่าการเปิด Wi-Fi เนาะการถอนเงินก็ประมาณนี้นะครับรอเงินเข้าเท่านั้นเลยนะครับถ้าคุณชอบการหารายได้เสริมฟรีเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ